สาม สอง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ three minutes acting กับครูเชอรี่นะคะ เรายังคงอยู่กับประเด็นเรื่องความเชื่อ จะขอพูดในความเชื่ออันแรกก่อน คือเชื่อในสถานการณ์ตรงหน้าของนักแสดงคนนั้นนะคะ ในการที่เชื่อในสถานการณ์ตรงหน้า เป็นเรื่องเบสิกมากๆเลย เช่น ตัวละครก้าวเข้ามาอยู่ในสถานการณ์คับขัน โอ้ มีตัวละครที่รักตรงหน้านี้กำลังถูกรถชนอุบัติเหตุ แล้วก็โคม่าสลบไป ตัวละครก้าวเข้ามาที่จะช่วยเหลืออะไรแบบนี้เนาะ ก็ต้องสร้างความเชื่อนี้ว่ามันเกิดขึ้นจริงนี่คือความคอขาดบาดตาย แล้วจะต้องช่วยตัวละครที่นอนแมบอยู่ตรงหน้าให้ได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อาจจะมีอีกหลากหลายเหตุการณ์ ซึ่งก็มักจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในชีวิตจริงของมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเนี่ยแหละนะคะ นักแสดงทุกคนนี่คือความเชื่อขั้นเบสิก เชื่อในสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมาปะทะเราตรงหน้า ในที่นี้ค่ะ บางทีอะถ้าถ่ายผ่านกล้องอะค่ะ ก็ไม่ได้มีคู่แสดงมาแสดงกับเราด้วยตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามุมกล้องมีหลากหลาย บางทีมุมกล้องรับหน้าแบบนี้ค่ะ และสมมุติว่ากล้องคืออีกตัวละครที่เราคุยด้วย นั่นแปลว่าอะไร เราก็ต้องเชื่อว่ากล้องตรงหน้าน่ะ คือเพื่อนรักของเราที่เรามาบอกขอโทษเขา ที่เราผิดนัด ที่เราผิดสัญญา หรือมุมกล้องตรงหน้าของเรา คือลูกหนี้ของเรา เราเดินทางมาเนี่ยเผชิญหน้าเลย ทวงหนี้ <laughs> ทั้งที่ไม่ไม่ได้เล่นกับคนจริงๆไงคะ แต่ก็ต้องมีความเชื่อว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กับคนตรงหน้า หรือบางทีอะค่ะ ก็ไม่ได้มีสิ่งละอันพละน้อยที่เป็นของเป็นอุปกรณ์เนาะ แล้วจะต้องสมมุติ ต้องเล่นเอง สมมุติเอง props อาจจะเป็นเราถ่ายบน green screen อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็น prop เขียวๆ เพราะเดี๋ยวเขาจะไปเขียน After Effects ต่อภายหลัง เช่นค้อนของซอใช่ไหม <laughs> มันอาจจะเป็นแท่งอะไรไม่รู้เขียวๆในมือนักแสดงอะแล้วก็ต้องเชื่อว่าเนี่ยมันมีพลังมากเลยนะ แล้วก็ <laughs> เขวี้ยงออกไปนะคะ ก็ต้องใช้ความเชื่อทั้งหมดทั้งสิ้น การที่สามารถเชื่อสถานการณ์ปัจจุบันตรงหน้าได้นะคะ ก็จะช่วยให้นักแสดงสามารถสื่อสารออกไปได้อย่างตรงประเด็น ตรงกับความต้องการของตัวละครเนาะ แล้วก็ต้องจูนร่วมเข้าไปกับคู่ร่วมแสดงทั้งหมดทั้งมวล คู่ร่วมแสดงในที่นี้ไม่ได้มีแค่สองคนนะคะ บางฉากอาจจะมีสอง สาม สี่ ห้า หก จนกระทั่ง infinity นะคะ เราก็ต้องมีความเชื่อมโยงกับคนตรงหน้าเราด้วย แล้วพบกันใหม่เทปหน้าค่ะ